พี่ครับ มีหลายคนขอดูรีวิวตัวนี้นะฮะอันนี้คือฮุสวาน่านะฮะทรงแบบเนี้ย ถ้าเป็นสตินก็จะเขาเรียกรุ่น professional หรือภาษานักเล่นเขาเรียกว่าจรวดทางเรียบ อันนี้ก็เช่นกันฮะรุ่น 333 นะฮะ 333 ตัวนี้ตัวสวีเดนนะ made in สวีเดนนะ บาร์14 นิ้วนะครับ โซ่3/8 ครับคุณผู้ชมครับ หาง่ายอะไรง่ายนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จริงๆหลายตังค์มากนะครับ เอาไปที่ 6,000 รวมส่งนะฮะ 6,000 รวมส่ง วิธีการก็ <coughs> เล่นเหมือนเลื่อยทั่วไป นะครับเบนซินผสม2ที อันนี้น้ำมันเลี้ยงโซ่ควรจะเป็นน้ำมันใหม่นะครับ หลายหลายท่านเนี่ยไม่ต้องไปปรับจูนอะไรเพิ่มเติมแล้ว นะครับ บางท่านก็ ไปถึงก็ไปจูนเล่นนะครับทำให้สตาร์ทติดยากนะฮะตอนนี้เราเซตให้เรียบร้อยหมดแล้ว ไอตัวเนี้ยคือโช้คนะครับ วิธีการก็คือเวลาสตาร์ทครั้งแรกพี่ก็ดึงมา สังเกตว่ารุ่นนี้มันไม่มีตุ่มแยกน้ำมัน ครั้งแรกอ่ะมันจะดึง 2-3 ทีหน่อยเป็นปกตินะมันไม่ใช่ทีเดียวติดนะ พอมันติดแล้วมันก็ง่ายทีเดียวติดเลย สวิตช์ปิดเปิดก็อยู่นี่นะครับ อันนี้เป็น บล็อกหัวเทียนวิธีการเปิดบล็อกหัวเทียนนะครับ หาไอเหล็กมาเสียบเขานี่ มันจะเด้งออกมาเลย เสียบเข้าไปเลยตรงๆครับปึ๊ดเห็นไหมมันจะเด้งออกมาเลยเห็นไหมวิธีการใส่พี่ก็ใส่อย่างนี้เข้าไป อ่ะพี่หูใส่หน่อยมือเดียวไม่ถนัด อ่ะนี่นะ 6,000 บาทเดี๋ยวพี่ลองฟังเสียงดูนะฮะจรวดทางเรียบของฮุสวาน่าเป็นอย่างไรบ้างหลายตังค์พี่หลายหมื่นตัวเนี้ย นะครับ เครื่องแน่นๆเลย พอละแสบหู ไปไงแสบหูดีดึงทีเดียว เนี่ย แสบหูเลยพี่น้อง พอแล้ว นะครับ 6,000 นะฮะ รวมส่งครับฮุสวาน่าเผื่อใครสนใจ แจ้งมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ